ตามไปสู่เข้าจุดเลย ก็จะได้ไซส์นี้ส่วนใหญ่ มาหันหน้าเข้านะครับบุญยิงฉาก โดน โดนครับ รอบนี้ไม่พลาดครับกำลังถอยลงพอดี ดีตัดสินใจเร็วฮะ ทันไหมกลายเป็นว่าโดนปลาช่อนอยู่ด้านหลังฮะ ปลาช่อนนี่มองไม่เห็นนะดู อืม โดนจุดเลยโอ้โหยิ่งกว่าไม่โดนอยู่ฮะ ไซส์นี้แหละที่เราตามหาครับ จะเริ่มห่างตัวแล้วฮะ ได้แบบฟุกๆมาตัวนี้ ที่ยังเป็นๆอยู่เลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน ต้อมฟิชออนนะครับผม วันนี้พามาส่องปลานะครับผม ช่วงนี้หากินกลางคืนบ่อยนะครับ กลางวันทำงานอ่าทำงานหน้าไม้ให้ลูกค้านะครับผม ก็ว่างกลางคืนนะครับผมมาส่องปลากลางคืนนะไม้เดิมนะครับผมนี่ ไม้ที่มาส่องปลานิลนะครับผม อ่า เดี๋ยว กล้องเป็นอะไรเนี่ยอ๋อกล้องเป็นแปลกๆก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับผมวันนี้จะใช้หน้าไม้นะครับผม หน้าไม้กระบอกเดิมนะครับผมใช้ไฟส่องเอานะครับ ตาไปเปิดอันนี้ให้ดูใช้ไฟส่อง ส่องตามช่องอย่างนี้นะครับผม ส่วนกล้องก็จะติดหน้าอกไฟติดอยู่ที่หัวนะครับผมใช้หน้าไม้ตัวนี้ คู่กับสายสองร้อยปอนด์นะครับผม เตรียมแหมาด้วยเผื่อปลาลอย <laughs> ชุดเซตผมใช้ยางตัดยี่สิบสี่ สี่สี่มิลรูห้าตัดยี่สิบสี่ใช้กับลูกเมี่ยงเดียวนะครับ ก็คือใช้ยางอ่อนๆกับสายสองร้อยปอนด์เอาไว้ดึงเผื่อติดสว่างนะครับผม ก็ไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์แล้วไปส่องปลากันเลยนะครับโอเคครับไป มาเห่ามาเห่ามาเห่า เชือกกลางกระสายด้วย ยิงเกินสองร้อยนัดแล้ว นอก มันเด้อปลาหมานมาแล้ว เอา ตัวเล็ก เห็นแต่ลูกกระตานึกว่าตัวใหญ่ ขออภัยฮะได้ปลาเกลือมา เดี๋ยวเราก็นึกว่าจะตัวใหญ่ เอาใหญ่กว่าสลิดอยู่นะ ครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคมันมา เห็นตัวอยู่แต่ว่ามันลงไปก่อนครับ โดนไหม อ่ะโดน ยิงยากนะฮะยิงกลางคืนนี่ไม่เหมือนยิงกลางวันฮะ ยิงน้ำใสๆเนี่ยอ๋อ ใสสวยอยู่ นี่ มา <laughs> นี่ขนาดกดตั้งเยอะยังเกือบข้ามหลังเลยฮะ มันหลอกตาจริงฮะกลางคืนนะดูสิ ใช้ได้อยู่นะ ใสสวยอยู่อ่ะอ่ะ เก็บเล็กผสมน้อยฮะสองกลางคืนเอาอะไรมากครับ มันหมานครับ หนีไปไหน ลอยแบบ <laughs> ติดพื้นเลยฮะตัวนี้ฟุกจัดเลยครับผม มันดำลงไปแล้ว ยิงตามลงไปโดนเฉยฮะ สิหนีไปใส่ มาตัวนี้บอกเลยว่าฟุกมากครับ <laughs> กำลังว่ายลงไปฮะ ติดพื้นเลย ยิงตามไปสุ่มเข้าจุดเลย เข้าเต็มคาราเบลเลย เข้ากลางตัว นี่ ฟุกจัด ขาดจะหมานเนาะหมานหมานครับ ดูกันต่อครับ น็อก หันหน้าเข้าอย่างนี้ถ้าโดนมีน็อก อ๋อ ใส่ไม่ใหญ่ครับ หันหน้ากับเห็นตานึกว่าตัวใหญ่ น็อกครับหันหน้าเข้า ยิงเข้าปากเลย อ๋อ ยิงมาแล้วก็ต้องเอานะฮะ ปลามันหันหน้าเข้านึกว่าตัวใหญ่ มันมาครับ โดน ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน ร้อยสามสี่ตัว มาคัดไซส์คัดไซส์อีหนู จี้ไฟนานไม่ได้นะปลาตกใจนะ เห็นปุ๊บตรงนี้สักอู้ลอยเป็นฝูงแล้ว นี่เต็มเลย ว้าตัวนี้คัดไซส์ ไซส์สวยกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ นี่ นี่ แจ๋วครับโอ้โหอยากได้ไซส์นี้แหละฮะ แต่ถ้าไม่มีก็ลดไซส์ลงนิดนึงนะโอเคครับมันมันแต้มสวยครับตัวนี้ แจ๋วลุยกันต่อครับ เห็นแต่ลูกตาโผล่ อ่าเหมือนโดนนะครับโดน เนี่ยเวลาเห็นแต่ลูกตาเราก็ไม่รู้ไซส์ ก็จะได้ไซส์นี้ส่วนใหญ่ ปลาหันหน้าเข้านะครับดูดิยิงฉาก ถากข้างไปเลย หันหน้าเข้าก็ไม่ดูขนาดไซส์ไม่ได้เห็นข้างอ่ะ ปึ๊บถากข้างออกหลังเลย เนาะมันหมานครับ แก๋ว อืม โดนไหมอ่ะโดน เอาเอา เอา เอาลูกดอกลูกดอกติด ติดทำไม นี่ มาเก็บปลาเกลือกันช่วงนี้ ตัวใหญ่เริ่มไม่เห็นแล้วนะครับผม อ่ะเก็บเล็กผสมน้อยไปครับ มันมา อุ้ย โดนไหม เอาโดนเฉย กำลังถอยหลังลงโดนเฉยเหรอ โดนไหมโดนไหม เฮ้ยเฮ้ย ถอยหลังเหรอ ยิงผ่านในใบไม้ครับเห็นแต่ถอยหลังเป็นเงาเงา โดนเฉยครับน็อกไปเลย ฮะ น็อกเลยปลาเกลืออีกแล้วแต้มหนึ่งนี่ ใส่ประมาณนี้ นี่เข้าจุดน็อกเลย โอเคมันมัน หกเจ็ดแต้ม
แต่ว่าพูดมันลอยปากมีตัวใหญ่ผมยิงไม่โดน
ใช่ผมเห็น ประมาณสองสามตัวยิงไม่ทันไซส์มีไซส์เลยนะ
แต่มันลอยมาเลยแต่ผม ไฟมันช่วงมันก่อนมันถอยพอดี
อ๋อ
ตายเลยตรงนี้ตัวใหญ่เลย
ใช่ใช่
ปากใหญ่
เสียดายเสียดาย เดี๋ยว ว่ากันรอบใหม่ <laughs> อันนี้ไปครึ่งรอบนี่ยังไม่ครบรอบ หิวน้ำก่อน สายตาดีจริงๆ พอขึ้นยางเสร็จหายมีไซส์ด้วย โดน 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 โดนไหม เอาโดน โหมีไซส์ เกือบไม่ได้ตัว อือหือขึ้นมายั่วรอบนึงก็ลงไปครับ รอบนี้ไม่พลาดครับกำลังถอยลงพอดี ดีตัดสินใจเร็วฮะนี่ ไซส์สวยฮะไซส์นี้ อือหือจะแลกรอยยั่วดูสิ มาแต้มสวยๆครับหมานๆครับ เอาจนได้ครับตัวนี้ อืม หันหลังให้ หันหลังให้เห็นแต่หลังไวๆ เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ เอาแต่หลังฮะ ไซส์เล็กครับตัวนี้ เห็นไหวๆหลังใบไม้ก็เลยสับครับนี่ไซส์ประมาณนี้ ปลาเกลือนะครับตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่เก็บแต้มฮะยิงแล้วต้องเอาให้หมดนะโอเคครับมันมัน ร้อนครับ เดินได้ครึ่งรอบแล้วก็วกกลับมาเดี๋ยวมาดูผลประกอบการครับครึ่งรอบแรก จะเรียกว่ารอบก็ไม่ได้เพราะเดินไม่รอบเดินถึงครึ่งแล้วก็เดินวกกลับมาไปเดี๋ยวมาดูเดี๋ยว เทใส่ถังเลยทีนั้นลงจากถังสิลูก มาเทปลาก่อน รอบแรกรอบแรก นี่ผลงานรอบแรกของเรา ได้ไซส์สวยๆหลายตัวอยู่นะ เอาถุงใส่ไม่ได้ไม่ได้เอานี่มา กี่แต้มเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแต้มพอดีนะครับนี่
เร็วๆป้า รองเท้าหนูก็ร่วงใส่ถังแล้ว
นี่มีไซส์สวยๆอยู่สองตัว นอกนั้นก็จะเป็นไซส์ปลาเกลือนะครับผม โอเค
เร็วๆรีบปิด
เดี๋ยว ขออนุญาตพักดื่มน้ำก่อนนะฮะตอนนี้ร้อนมากครับผมเดี๋ยวค่อยลุยกันต่อครับโอเคครับเจอกันอีกรอบ ด้วยผลงานรอบแรก
เร็วๆก็ปิดแล้ว
แจ๋ว